บาตร ภาชนะรับอาหาร อัฐบริขารสำหรับพระสงฆ์ ถือเป็นหนึ่งในบริขารแปด บาตรที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาตมีสองชนิดคือบาตรดินเผากับบาตรเหล็ก ซึ่งสืบทอดการผลิตบาตรเหล็กเพียงแห่งเดียวที่บ้านบาตร ย่านวัดสะเกตราชวรมหาวิหาร ริมคลองมหานาค เรียกว่าบาตรบุ ผู้ผลิตประกอบด้วยช่างตีขอบ ช่างต่อ ช่างแล่น ช่างลาย ช่างตี และช่างตะไบ สุดท้ายลงดำหรือทำสี โดยธนาคารออมสินเห็นความสำคัญและสนับสนุนภูมิปัญญาการทำบาตรโบราณ ให้ดำรงคงอยู่คู่สังคมไทยสืบไป ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม